ไปใน add ไลน์ของเพิ่นแล้วทีมส่งรหัสใต้ฝา
สวัสดีครับพี่น้องครับเช็คเสียงเช็ค sound เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทีมส่งรหัสใต้ฝา
ส่งปุ๊บ
อยู่บ้าน
นั่งฟังไล่ซื้อเจ้าของ
ช้างมิ่งนะครับ
นั่ง
มาที่นี่
พี่น้องครับโรงเรียนบ้านช้างมิ่งอยู่
ฟังไล่ซื้อเจ้าของ
แจกทุกหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงละ
พันนานิคม สกลนครนะครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ป้าที่บอยแม่มา
ชั่วโมงละหนึ่งหมื่นบาทพี่น้องครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบแจก
ครับ เต็มเลยครับตอนนี้ครับ
ไต่ฟ้าและรหัสไต่ฟ้าส่ง add ไลน์กับไปน้ำเอ็ม
อันนี้เพิ่งทุ่ม กว่าๆเองครับ
ร้อยห้าสิบนะครับสำหรับพิเศษสุดวันหวยออก
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคืนนี้นะครับ
แจก
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท
และรางวัลใหญ่ แจก
โอ้หนึ่งล้านบาท
งาน
น่าง่าย
เพราะนั้นพี่น้องเอาดื่ม
ครับ
เอ็ม ร้อยห้าสิบมีแต่ใดกับใด เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมเด้อนะครับแวะไปที่ร้านสะดวกซื้อแต่วันนี้นะครับที่บูธงานของเราแจกฟรีสองพันขวดเมื่อแล้วเมื่อเลย
<laughs> ครับ
หมดแล้วหมดเลย
ท่านผู้ใดว่าท่านใดแวะไปเอานะครับแวะไปเอาที่บูธงานของเรา
สบายดีครับ
โอกาสที่เราจะได้ส่งรหัสใต้ฝามีเยอะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เอิญพี่เอิญน้องว่านพี่ว่าน้องหาคนงานไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าซอยกันแล้ว
มีเยอะ แมน ซันว่าแล้ว
ที่นี่เขาถึงมีเครื่องดื่มนี่
เอาไปให้พี่น้อง
ไปให้พี่ให้น้อง
เอาไปให้แต่ละเป็นร่างเป็นโหล
เป็นลังเป็นโล
เปิดฝาเลยให้พนักงานกินไปเขาเอาฝาไปมาเปิดเบื้องใต้
อ่า
หิวเข่าแล้วพี่น้องมาดิ
ฝา
รหัสใต้ฝาเราส่งไปชิงรางวัล
ส่งรหัสใต้ฝาส่งเยอะได้เยอะส่งมากได้มากร่วมปลดหนี้ชั่วโมงพี่มอสมันเป็นวองวองมาเด้อพี่ บนเวที
อ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องมาฮอดแล้วครับอย่าลืมครับผมมีโอกาสแล้วแอดไลน์ได้เลยถ้าไม่เข้าใจสอบถามที่บูธเราได้
เออ ใช่ ใช่หนุ่มหล่อสาวสวยแจกอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับผมสอบถาม อ่า อ่ะพี่นัทต่อเลยครับ
เอาพี่นัท พี่น้องที่อยู่ภายนอกฟ้าเข้ามาเด้อนะครับตอนนี้อุ๋งอิง
ออกแล้ว
ยินดีคุณจงหัวคำนะครับไปจำหน่ายขายบัตรขายตั๋วมอบส่งให้กับพี่กับน้องและสำคัญที่สุดวันนี้ทางผู้จัดนะครับทางผู้จัดบอกว่าแจกวัวห้าตัว
ไม่
เมื่อนี้
แจก
งัวขายตัวละร้อยห้าสิบเท่านั้น
โอ้โห
ร้อยยี่สิบ
เออร้อยยี่สิบ
ขายร้อยยี่สิบนะครับมือมือว่านขึ้นหลังมือว่านขึ้นหลังแค่หนึ่งร้อยบาท
ห้วย หนึ่งร้อยบาท
เออ
ทาง โอ้ดีใจน้ำพี่น้องเด้
มือนี้แจกว่าหาโตสำคัญที่สุดจะเริ่มเด้อเขียนซื้อน้ำ
แล้ว เขียนชื่อให้ชัดเจน
เขียนชื่อ แล้วหยอดตู้
หมายเลขโทรศัพท์ด้วย
ใช่
เออ
หยอดตู้ลงไป
โอ้ยอุ้มน้ำผัวมอไซค์มาจะได้งัวได้บัดนี้
เอาก็จะส่งว่าขี่ซ้อนไทยไปตัวเดียวเพราะมัน
เออ
ได้แนวอื่นดิ
เสียไปแนวได้สิ
เอากับเพราะอื่นเดียวทางเจ้าภาพเพิ่นก็ไม่บริการรถแกอยู่
ว่ายากเด้อขายต่อถึกๆให้พ่อยุทธก็ได้
ผมว่าได้ว่าได้พี่น้องเออได้ปุ๊บซื้อเลยทั้งหาตัวเลยเออเอามาด้านหลัง
เสี่ยนนท์กับรับสื่อขึ้นกัน
เมน
เราเคยรับซื้อได้เสียนน ช่วยกันซื้อเนี่ยเออพี่น้องเอาไป
เออ ผู้ใดโชคดี
ให้เลยตัวละสามพันบาท
เออ
มาคุยกันก่อน
เอาเคยได้ราคานั้นดิ
เออแมนแมนเขาต้องเบิ่งตัวงัวนำเออราคาเขาสิกำหนดมาได้เขาต้องเบิ่งตัวงัว
เออ บอเจ็ดนนเราบ่เพิ่งหอดตัวงัว
เออ
เออ
เราให้ไปได้ตัวละสามพันบาทอยู่ ค่าเกิน อืมอ่ะ
อ่ะพี่อาจารย์ครับพร้อมแล้วมาเลยนะครับ
ขอบคุณครับ เอฟซีมาหาอยู่หลังห้างนะครับ พ่อมองกล้องเลยครับ เอ๊ะให้สู้ให้มัน ครับขอบคุณครับพ่อ <laughs> ว้าวไม่อย่างนอกบัตรนี่
มาอีกแล้ว
สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า
เตี๋ยรถเขาเตี๋ย
ห้าสี่เก้าเก้า หกสี่ สองสี่เก้าเก้า
อันธพาลคลองเมือง
เก้าห้าสองสี่เก้าโอ้ยเลขหลอก เลขหลอก
เออเรียกล็อกที่เขาไม่พูดว่า
เขาไม่ได้ซื้อบาทเขาซื้อใบดีไม่ได้ซื้อใบดี นี่ไง เก้าห้าสองสี่เก้าเก้า
มาแล้วครับข้างหลังแห่งซื้อไผ่ไงเลยครับพี่น้องครับคนละ
สองสี่
พี่น้องนครพนมนะครับ
สองสี่ล่างของสองสี่ บนออกเก้าเก้าสามตัวออกสี่เก้าเก้า
ว่าขวัญแน่รถนะเก้าเก้านะ บอกแน่ มาช่วงเพลงที่ออมแอมกันเลยค่ะ
ว้าอย่างงามเลย
เพราะว่ามือนี่ขัดทักไปเนี่ย
ชุดนี้จากใครที่ไหนอะไรยังไง
สัญญาณไม่ได้เลย
ใครสั่งมาให้ชุดนี้
บ้านฮักเด็กหญิง
โอ้บ้านฮักเด็กหญิงอุ๋งอิง สีม่วงฟุ้งฟริ้ง
ว่าสุดนี่มักมอส
รองเท้าด้วย มาเลยครับคุณแม่ อุ๋งอิง มาแล้วมาแล้ว
งามเลยแต่ไม่หน่อยที่งามเลย ใช่ค่ะ จื้อมัดมาจาก
ว่าไม่หน่อย ไม่หน่อยจุกไม่เนี่ย
เก็บผม เพราะว่ามัน
ไม่หน่อยแล้วจุก
ไปผมยาวเลย
ว้าวคุณแม่มาจาก
สีสงคราม
ศรีสงครามนครพนม
เอากล้องเจ้าไปค่ะเอาโทรศัพท์มาได้ ไม่หน่อยทำไมสวยจังเลยอ่ะ
นี่
ในยูทูบไม่สวยขนาดนี้เด้อ จริงจริง
ตัวจริงสวยกว่าตัวแท้
สวยกว่า
เหมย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  ยังเหมยอยู่ปะ เหมย เหมย
แม่
เหนื่อย
อยากเอาเงินหมื่นมาให้อุ๋งอิ๋งครับเพราะว่าแกโชคดีสำเร็จหลายๆอย่าง
เหมยเหมย
อาพี่คุณเอค่ะ
จ้าเอาที่ก่อน กินด้วย
แม่เพียน
แล้วก็กุ้งด้วย
แม่เพียน
พามึงเลย
เรียบร้อยค่ะ
พาไปเห็นนะ
แม่เพียนสุ
เอาเดี๋ยวน้ำบอ
แม่ครูเพน
บางอย่าง
บางอย่าง บางอย่างแสดงว่าต้องสำเร็จหลายเติบละเพราะว่าต้องเอาเงินหมื่นมาให้ลูกเนาะ
หลายอย่าง ได้ค่ะ
แม่ดูมาดูครั้งแรกได้ดิไม่เคยดูหมอลำ
ไม่เคยดูดูแต่ในตรงนี้ค่ะ แต่ว่ารู้จักกับผู้คน เมื่อวานที่นาแกใช่ไหมมันไกลมันไกลกว่านี้แต่ถ้าเกิด
เอาฝากพี่น้องครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ กับภาพยนตร์คายอ้อด้วยพี่น้องครับ กำลังกินข้าวนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ฝากพี่น้องน้ำนะครับ เอา ดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจครับ เอฟ ซี แฟนคลับมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปส่งการผ่านไปก็ ต่อไปก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินครับจุนเจือครอบครัว นะครับให้โชคให้มานทุกผู้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับ